Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say
สวัสดีครับ วันนี้นิตยสาร Motocross เนี่ยมีข่าวคราวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ Triumph ครับ นี่คือโปรเจกต์ Triumph TE1 นะฮะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ผลิตออกมาเป็นรถต้นแบบสมบูรณ์เต็มคันนะฮะ สามารถวิ่งบนถนนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ สำหรับโปรเจกต์ TE1 เองนะฮะ Triumph ก็ตอบเป็นเสียงหนักแน่นว่าคันนี้ไม่ผลิตขายนะครับ แต่มันก็เป็นผลงานที่ทำให้เราเนี่ยเห็นเค้าลางชัดๆเลยว่าอนาคตทิศทางของรถ EV จาก Triumph เนี่ยจะเป็นอย่างไร วันนี้เราสรุปมาให้ 4 หัวข้อหลักๆเด่นๆเลยนะฮะ ลองไปทำความรู้จัก Triumph TE1 กันดูครับว่ามันจะน่าขี่ขนาดไหน
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I'm done chasing, got big
ผลผลิตที่ออกมาจากความร่วมมือของหลายๆฝ่ายนะฮะในประเทศอังกฤษที่ต้องการจะผลักดัน Triumph ให้เป็นแบรนด์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าอันดับต้นๆของโลกเลยนะฮะดังนั้น ผลการทดสอบ TE1 เนี่ย มันจึงออกมาค่อนข้างที่จะน่าพอใจแล้วก็ทะลุเกินเป้าหมายที่ทาง Triumph เนี่ยเขาตั้งใจเอาไว้ตอนแรกไปมากๆเลยนะฮะ แบตเตอรี่ต้องเป็นจุดแข็งของเขาครับและแบตเตอรี่ของ Triumph เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาครับเพราะว่าเขาได้รับการพัฒนานะครับจาก Williams Advanced Engineering ครับซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำนะฮะในประเทศอังกฤษเกี่ยวกับการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเขาก็เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการวิเคราะห์วิจัยและก็พัฒนาออกมาให้มันเหมาะสมนะครับกับการติดตั้งขึ้นบนรถมอเตอร์ไซค์ครับเพราะอย่างที่รู้กันครับว่าน้ำหนักของแบตเตอรี่เนี่ยเป็นส่วนที่ส่งผลมากๆนะครับกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่ารถยนต์เองเนี่ยเขาก็จะมีแบตเตอรี่ที่ติดอยู่ด้านล่างนะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำหนักตัวนี้เนี่ยก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องมากนะครับเพราะว่าจะมีการพับซ้ายพับขวานะครับ เรื่องน้ำหนักเนี่ยจึงสำคัญดังนั้นนี่คือแบตเตอรี่แบบ 8 โมดูลนะครับที่มี balance น้ำหนักวางกับเฟรมของ Triumph TE1 ได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ แน่นอนว่ามันถูกยึดเอาไว้ที่ตรงกลางเฟรมเลยครับทำให้ณตอนนี้เนี่ย Triumph TE1 ยังไม่มีไอเดียของการ swap แบตเตอรี่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แต่อย่างไรก็ดีฮะ มันมีความสามารถในการชาร์จไฟนะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง 80% เนี่ย โดยใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นนะฮะ Triumph ได้ใส่ฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยมาเพื่อทดแทนนะครับ ให้มันสะดวกกับการใช้งานจริงมากยิ่งขึ้นเนาะ ด้วยความที่ระยะทางสูงสุดต่อ 1 ชาร์จเนี่ยเขาไปได้ไกลถึง 161 กิโลเมตรนะฮะ ดังนั้นเราลองคิดง่ายๆครับว่า 0-80% นะครับ ชาร์จ 20 นาทีเนี่ย ก็จะสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 130 กิโลเมตรแล้วนั่นเองครับ ประเด็นถัดมานะครับ Triumph TE1 ออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ EV สมรรถนะสูงครับ เพราะว่าตัวเลขพละกำลังเนี่ยโดดเด่นมากๆนะฮะ สามารถเรียกแรงม้านะครับสูงสุดได้ถึง 130 กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า 177 PS 175 BHP นะครับ 175 แรงม้าแบบที่เรารู้จักกันดีนะฮะ พร้อมแรงบิดเนี่ยกว่า 109 นิวตันเมตรเลยนะครับ ซึ่งตัว TE1 คันนี้นะครับ สามารถกด top speed เนี่ยได้มากที่สุดถึง 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะ นอกจากนี้แล้วนะครับ TE1 เนี่ยยังมีตัวเลขอัตราเร่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าการบิดกระแทกคันเร่งนะครับที่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 3.7 วินาทีเท่านั้น ความแรงเนี่ยโอ้โหมันบิดกระเด้งได้ดั่งใจมากๆนะฮะและคนที่ confirm ความแรงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นนักทดสอบของทาง Triumph นะฮะตำแหน่งแชมป์ Daytona 200 ครับแบรนดอนพาสนะฮะเขาก็ได้พูดเสริมเพิ่มเติมว่าอาการมันตึงนะเขาอยากจะขี่อีกเหลือเกินนะครับ ดังนั้นด้วยความที่มันแรงแล้วก็ดีดกระเด้งเนี่ยครับมากๆเนี่ย Triumph เนี่ยเขาจะมีการแง้มฟีเจอร์นะฮะระบบการขับขี่มานิดหน่อยนะครับ ซึ่งขออนุญาตพูดถึงโหมดพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาแบบ 2 แบบแยกต่างหากเลยนะครับ โหมดแรกเนี่ยก็คือโหมด Walk and Reverse นั่นเองนะฮะก็คือให้เพื่อนๆสามารถเข็นเดินหน้าหรือว่าถอยหลังได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะฮะมีโหมด Brake Regenerative นะฮะใช้การหมุนของล้อนะฮะเมื่อเรามีการลดความเร็วลงนะฮะหรือว่าเราไม่ได้เปิดคันเร่งไม่ได้ใช้พลังงานเนี่ยจังหวะที่ล้อหมุนเนี่ยเขาก็จะมีการ recharge พลังงานขึ้นมาด้วยนะฮะส่วนโหมดการขับขี่พื้นฐานนะฮะอย่าง Road Rain Track เนี่ยก็ยังมีมาให้ แต่ว่ามีโหมดหนึ่งครับที่ชื่อสะดุดตาสะดุดใจมากนั่นคือโหมดการขับขี่แบบ Unlimited นั่นเองนะฮะเขาจะหยุดการจำกัดพละกำลังต่างๆนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ขับขี่นะฮะโดยเฉพาะสายบ้าพลังเนี่ยสามารถกระแทกคันเร่งได้ดั่งใจนะฮะดังนั้นนะฮะเราสามารถคาดคะเนความสนุก สมรรถนะเนี่ยมันคือรถคลาส 1,200 ในร่างกายของ Middleweight Naked Roadster เท่านั้นเองครับ ประเด็นที่ 3 ครับ Triumph เนี่ยยังไม่ทอดทิ้งนะฮะความรู้สึกเร้าใจความสุขของการได้ขับมอเตอร์ไซค์เอาไว้อยู่นะฮะด้วยการนำ mapping คันเร่งนะครับของ Triumph Speed Triple 1200 RS เป็นที่ตั้งเลยนะครับ แล้วก็ set up ค่าการเปิดคันเร่งกราฟเนี่ยมันใกล้เคียงกับ Speed Triple 1200 RS ให้มันยังเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ใครๆเนี่ยก็สามารถขับขี่ได้อยู่นะครับ ไม่กระโชกโฮกฮากไม่บิดแรงจนท้ายปัดไปด้านหลังนะฮะ character และ feeling เนี่ยมันจึงใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,200 ซีซีของ Triumph เขามากๆ ที่สำคัญครับความเร้าใจของคนขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ นั่นก็คือเรื่องของซุ้มเสียงนั่นเองครับ หลายๆคนรู้ครับ รถไฟฟ้ารถ EV มักจะไม่มีเสียง ไม่มีเสียงอะไรเลยครับ แต่ไม่ใช่กับ TE1 ครับ เพราะว่า Triumph เนี่ยเขาดีไซน์ออกมาให้มันมีเสียงที่หวานมากๆ แบบนี้เลยครับ นี่ไม่ใช่เสียงของเครื่องยนต์โดยตรงนะครับ แต่ว่าเป็นเสียงของการทำงานของระบบส่งกำลังครับ ซึ่งเสียงตัวนี้นะครับ ผ่านมาตรฐาน R41 Homologation นะครับ มาตรฐานเรื่องเกี่ยวกับเสียงรบกวนนะฮะที่ไม่เกิน 80 เดซิเบลด้วยนั่นเองครับ
Go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.
และประเด็นสุดท้ายครับ Triumph TE1 แรงแบบนี้สมรรถนะสูงแบบนี้นะครับ มีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 220 กิโลกรัมเท่านั้นครับ นี่เป็นแค่รถต้นแบบเท่านั้นนะครับ รอการนำไปพัฒนาเป็นพื้นฐานของโมเดลอื่นๆในอนาคตจากทาง Triumph เขานะฮะ ซึ่ง Triumph เนี่ยเขาก็เคลมมาว่า TE1 เนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่าเพื่อนร่วมคลาสเนี่ยกว่า 25% เลยนะฮะ เอาละมาถึงคำถามที่หลายๆคนอยากจะรู้ว่าโมเดลขายจริงจะมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าภาพที่พวกเราเห็นเนี่ยมันเป็นรถ roadster เต็มคันที่ค่อนข้างที่จะสวยและน่าขี่มากๆเลยนะฮะ Triumph เนี่ยก็ได้มีการบอกครับว่าโมเดลรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจากทาง Triumph มาแน่มาในเร็วๆนี้ต่อจากโปรเจกต์ TE1 นี่แหละคำถามที่2ก็คือแล้วเขาจะทำในรูปแบบของรถในทรง Modern Classic นะฮะเขายังไม่มีไอเดียที่จะมา ทำรถในทรงโมเดิร์นคลาสสิกเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของเสียงการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ค่อนข้างเป็นจุดเด่นที่ทำลายได้ยากนะฮะดังนั้นเขาอยากจะคงตรงนั้นไว้ก่อน แต่สำหรับโมเดลสปอร์ตโมเดล roadster เองเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดเดาได้ว่าเราน่าจะเห็นโมเดลใหม่จากทาง Triumph ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามาวิ่งได้ในเร็วๆนี้แน่นอนครับ โปรเจกต์ Triumph TE1 คันนี้เนี่ยแม้จะไม่ผลิตขายนะครับ แต่ว่าก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทำให้เราพอที่จะได้เห็นครับว่าอนาคต รถที่จะออกมามันมีความน่าสนใจและค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยว่าประสิทธิภาพสมรรถนะ การขับขี่มันจัดเต็มแน่นอนครับ
Irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.